21 ปีในวงการของพี่แนทก็งานจริงๆก็หลากหลายถูกไหมครับ
หลากหลายมากได้เล่นทั้งภาพยนตร์นะคะ
มีอะไรบ้างครับ ครับ
ของหม่อมน้อยหม่อมน้อยก็ให้โอกาสมากเลยได้จันดาราได้ไปเวิร์กช็อปเป็นเหมือนแบบ
จันดาราเนาะใช่ไหม
คือเราไม่ได้เล่นตัวใหญ่ในนั้นหรอกแต่หม่อมอะเหมือนให้โอกาสเราได้ไปเรียนเวิร์กช็อปกับหม่อมน้อยกับนักแสดงรุ่นใหญ่ๆอย่างน้อยคือได้รู้ถึงการแสดงบทบาทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนอะไรเราได้เยอะมากๆแล้วก็
อืมอืม อืม
รวมถึงภาพยนตร์ที่อยู่ในสายเมืองไทยที่ถ้าเซ็กซี่ก็ต้องนึกถึงเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอ้หลายๆคนให้โอกาสก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจและไม่เคยคิดว่าเราจะได้ด้วย
อืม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 ครับ อืม
อะไรที่ทำให้พี่คิดว่าโอเคกูจะไม่สนแล้วใครจะมองยังไงใครจะเคยดูผลงานของฉันที่มันหลุดไปในตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะมองฉันด้วยสายตาไงนะทุกวันนี้อะไรเงี้ย
พี่ใช้วิธีคิดยังไงในการใช้ชีวิตต่อ
อืม
คือเราอะเราเหมือนขับรถอะค่ะเราจะมองมัวแต่มองกระจกข้างไม่ได้มันต้องมองไปข้างหน้าถ้าเรามองกระจกข้างอะมันก็จะมีความระแวง